เกิดอะไรขึ้น ลาวเปิดธนาคารทองคำสู้วิกฤตเงินเฟ้อแถมค่าเงินกีบอ่อน คุณผู้ชมฮะตอนนี้สปป.ลาวเปิดธนาคารทองคำแห่งแรกในเอเชีย ชื่อว่าธนาคารบุลเลียน เปิดตัวเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งใครๆฮะก็สามารถจะฝากทองคำได้ทั้งส่วนบุคคลและนิติบุคคล โดยประเทศลาวเองก็หวังว่าจะดัน GDP ให้เติบโตประมาณ 15% ต่อปี โดยเขามีมุมมองว่าถ้าหากรวมเงินฝากและมูลค่าทองคำภายในประเทศจะสูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์แถมเศรษฐกิจลาวเจอวิกฤตเงินเฟ้อและค่าเงินกีบอ่อน เนื่องจากภาวะสงครามของรัสเซียยูเครนทำให้สปป.ลาวเองเนี่ยจะต้องมีการนำเข้าเป็นหลักและก็ขาดแคลนเชื้อเพลิง ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพและเศรษฐกิจโดยรวม ค่าเงินกีบก็อ่อนไปแล้วประมาณ 50% เมื่อเทียบกับประเทศไทยช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ประชาชนลาวก็แห่ไปซื้อทองคำเพราะมองว่าเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยกว่า สวนกับราคาทองฮะที่มีแนวโน้มว่าจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่าธนาคารทองคำแห่งแรกในเอเชียในสปป.ลาว น่าจะพยุงเศรษฐกิจในสปป.ลาวให้ดีขึ้นได้ แล้วประเทศไทยอย่างเราล่ะควรจะมีธนาคารทองคำหรือไม่ สามารถมาคอมเมนต์บอกเรากันได้ ฝากกันด้วยฮะสำหรับ HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน